สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับ TheTrainingCafe นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโปรแกรม 3D Max 2013 นะครับ ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจก็ไปหามาลงกันได้นะฮะ แล้วก็ ตั้งแต่ซีรีส์นี้ไปนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่ซีรีส์นี้ไปจะเป็นการแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม 3D Max 2013 ตั้งแต่ เพิ่งเริ่มนะครับ จากที่ใช้ไม่เป็นเลยไปจนถึงคนที่สามารถจะออกไปทำงานได้นะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมพยายามจะ สอนหรือว่าแนะนำแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าผมเองไม่ใช่เป็นคนที่เก่งอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าก็จะสอนตามประสบการณ์ที่เคยทำงานมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ดูเป็นซีเรียสหรือว่าเป็นการสอนแบบจริงจังอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้นะฮะก็จะพยายามทำให้เข้าใจง่ายๆ ตัดเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่า อะไรที่มันไม่จำเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่มันฟังดูแล้วมันยากๆนะก็ไม่ต้องไปเรียกมันนะ เอาเป็นว่าเอาเป็นแบบง่ายๆ เราเข้าใจกันแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้หลังจากที่ คุณไปหาซื้อโปรแกรมมาติดตั้งมาลงแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะฮะที่เราได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าซีรีส์นี้ก็จะ เล่ากันไปยาวๆนะฮะถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ อย่าคิดว่ามันเป็นการสอน เราจะได้มีบรรยากาศที่relax relax นะฮะเหมือนกับชื่อ TheTrainingCafe นะครับ ก็เป็นคาเฟ่ของการเรียนรู้แล้วกันนะฮะโอเค เริ่มกันเลยนะครับสำหรับโปรแกรม 3D Max นะครับ เรามาดู Viewport นะครับ Viewport ก็จะมีทั้งหมด 4 Viewport เหมือนโปรแกรม 3D ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งก็จะมีมุม Top มุม Front มุม Left นะครับ แล้วก็มุม Perspective นะครับ Perspective คุณก็จะสามารถ เลือกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ด้านมุมขวานี้นะครับ เป็นเครื่องมือ สามารถหมุนได้นะครับ เครื่องมือนี้ pan นะครับ หรือว่าคุณถ้าคุณมีเมาส์แบบเป็น scroll นะครับ คุณก็สามารถที่จะ กดลงไปตรงที่เป็น scroll นะครับ แล้วก็จับเลื่อนได้นะครับ ทุก viewport เลยนะฮะ จับเลื่อนได้นะครับ สังเกตเห็นว่าเมื่อเราทำงานอยู่ viewport ไหนนะครับ เมื่อเราคลิกลงไปนะครับ มันจะมีไอ้เส้นเหลืองๆหรือกรอบเหลืองๆนี่ทำงานอยู่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวอย่างวิธีการขึ้นโมเดลนะครับ เอาเป็นโมเดลพื้นฐานแล้วกันนะครับ ในนี้มันจะมี พวก เป็นบล็อกนะครับ ในโหมดของ หน้าต่างเหล่านี้จะมีให้สร้างบล็อกขึ้นนะครับ จะมี ให้สร้างโคลนนะครับ นะฮะ จะมีให้สร้าง ทรงกระบอกนะครับ เป็นรูปทรงพื้นฐานนะครับ รูปทรงพื้นฐานต่างๆนะครับ ที่เราจะสามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็ plane นะครับ เป็นรูปทรงพื้นฐานก็ลอง สร้างดูนะฮะไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ยุ่งยากมากนะครับ โอเค ผมก็ crop ทั้งหมดนะครับ แล้วลอง delete ไปก่อน นะครับ บางท่านเพิ่งมาจับโปรแกรม 3D เลยก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่ายังไงนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการสร้างบล็อกนะครับ ผมคลิกที่บล็อกแล้วผมคลิกเมาส์ทีหนึ่งแล้วผมลากนะฮะ ลากเสร็จแล้วผมก็ปล่อย นะครับ แล้วผมก็ขยับเมาส์ขึ้นลงนะฮะ มันก็จะเป็นการเลือกความสูงนะครับ แล้วเมื่อเราได้ความสูงที่โอเคแล้วนะฮะแล้วก็กด เมาส์หนึ่งที นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ส่วนค่าพารามิเตอร์เหล่านี้นะครับ คุณก็ตั้งได้นะว่าคุณจะเอาขนาดอะไรยังไงเท่าไหร่ อาจจะเป็น ผมตั้งไว้ที่เป็นลูกบาศก์50 50 นะครับ แล้วก็ 50 คือเหล่านี้นะฮะก็จะ สามารถที่จะ สร้างได้นะครับ เป็นคำสั่งพื้นฐานนะครับ วงกลม ทรงกระบอก teapot เป็นรูปถ้วยชานะครับ torus เป็นรูปเหมือนโดนัทนะครับ พีระมิด นะครับ plane นะครับ tube มีลักษณะเป็นท่อนะครับ เหล่านี้นะฮะก็คลิกสร้างกันไปได้นะครับ แนะนำสั้นๆนะจะได้ไม่ต้องอารัมภบทอะไรให้มันยืดยาวมากนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ถ้าต้องการที่จะปรับขนาดพวกโมเดลต่างๆ เหล่านี้นะฮะเราก็มาที่ modify นะครับ แล้วเราก็มาปรับขนาดมันได้เพิ่มเติมนะฮะ ทุกอันเลยนะฮะ มาที่ modify เราก็มาปรับขยับ พื้นฐานได้นะครับ โอเค คุณจะสังเกตเห็นว่าอันนี้คือมุม perspective นะครับ มุม front คุณก็จะเห็นว่า มันขึ้นรูปทรงนะครับ เป็น ลักษณะของเส้นๆนะครับ ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ มุม top ก็เช่นเดียวกัน เราก็สามารถที่จะจับขยับนะครับ แล้วเราก็จะเห็นผลได้ในมุม view perspective นะครับ left ก็เหมือนกันนะครับ เรื่องของ viewport นะฮะ มันเป็นเรื่องของการที่เราต้องค่อยๆใช้ไปแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปนะ วันนี้เห็นผมทำคล่องๆ ก็ไม่ใช่ว่าจะเริ่มแล้วเก่งเลยนะฮะ แต่ว่าก็ใช้ใช้ไปเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ ก็จะรู้จังหวะว่า เอ๊ะ อันนี้มันมุมไหน อันนี้มัน front อันไหนมัน left อันไหนมัน right อันไหนมัน top เดี๋ยวก็จะเข้าใจไปเองนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามผมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเข้าใจใน เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนไปเรื่อยๆ โอเค ผม delete ออกไปใหม่ หลังจากนั้นผมจะมาแนะนำในอีกโหมดหนึ่งคือโหมด การขึ้นเส้นจากลายนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะ เพราะว่า ยังไม่ได้ลงละเอียดอะไรมาก เดี๋ยวเราค่อยไปละเอียดกันอีกทีแล้วกัน เอาว่าเราขึ้นชิ้นงานกันจริงจังนะฮะ หลังจากที่คุณเรียนเป็นสัก 3-4 คลิปเนี่ย คุณก็ทำงานได้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะฮะสำหรับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนสถาปัตย์ interior หรือว่านักเรียนที่ ทำ motion graphic ง่ายๆนะ เดี๋ยวผมก็จะไม่เกิน 2-3 คลิปติดตามไปเดี๋ยวก็จะสอนกัน โอเค ทีนี้ในโหมดของ การขึ้นเส้นด้วยลายนะครับ หรือขึ้นเส้นด้วย shape เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับถ้าใครเรียนรู้โปรแกรม Illustrator มาบ้างนะครับ ก็จะรู้ว่าการทำงานของการใช้ pen ในการผ่าเส้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมก็ลอง ใช้ลายนะครับ ขึ้นมาผ่าเส้นดู แล้วก็ปิดเส้นนะครับ close SP line ไหม yes นะครับ ก็ปิดเส้นไป หลังจากนั้นผมมาที่ modify ไปที่ modify list นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ เลือกขนาด extrude เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ รูปทรงของตัวโมเดลที่คุณ create เป็นรูปทรงต่างๆนะครับ เช่น ผมเป็น free form อย่างนี้นะฮะ แล้วผมก็ไปที่ modify list แล้วก็ extrude อีกทีนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ คุณก็จะได้รูปทรงที่เป็น free form ขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าคุณจะขึ้นเป็น rectangle นะครับ ก็คือขึ้นจากเส้นสี่เหลี่ยม นะครับ คุณก็ extrude เข้าไปนะครับ บางคนถามว่า เอ๊ะแล้วผมขึ้นจาก Illust ได้หรือเปล่านะครับ แล้วจะสามารถผมขึ้นกราฟิกไว้ใน Illust แล้วเอามาทำ 3D ได้ไหมทำได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะสอนนะฮะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็circle นะครับ ก็สร้างรูปทรงต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวก star พวกอะไรต่างๆ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ลองไปใช้กันดู แต่ว่าที่เราใช้กันบ่อยๆ จริงๆ ก็เป็น text นะครับ text เนี่ยเราก็ใช้แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ TheTrainingCafe โอเค หลังจากนั้นนะครับผมก็ คลิกปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมา TheTrainingCafe นะครับ เป็นรูป เป็นตัวหนังสือนะครับ ฟอนต์เราก็เลือกได้นะครับใน modify list แล้วก็เลือกนะครับ กดเมาส์ขึ้นลง เอ้ย กดคีย์บอร์ดขึ้นลงไปมานะครับ ก็เลือกฟอนต์เอา หลังจากนั้นผมก็ extrude นะครับ extrude ขึ้นนะครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ได้แล้ว นะครับ ตัวหนังสือ 3D ของคุณนะครับ เพราะนั้น เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ทำให้คุณเข้าใจเรื่องการขึ้นโมเดล ได้แบบไม่ยากนะครับ ก็ ใช้บ่อยๆจริงๆก็อยู่ใน2โหมดนี้นะครับ ส่วนโหมดอื่นค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ไม่อยากจะแนะนำทุกตัวแล้วปรากฏว่าก็ ใช้ไม่ได้ใช้งาน เอาเป็นว่าเราจะใช้ตัวไหนใช้อย่างไรก็จำตัวนั้นเอาแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเอาเท่าที่จำเป็นนะฮะเอาเท่าที่จำเป็นแล้วทำงานได้ดีกว่า เพราะว่าไม่อยากจะไป สอนเยอะแยะแล้วก็ ใช้ครึ่งทิ้งครึ่งนะครับ ผมว่ามันเปลืองพื้นที่ สมองเรามากกว่านะฮะเอาเป็นว่า อ้าววันนี้ เอาเท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ศึกษาเครื่องมือพื้นฐานตัวต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผ่านไปสัก 2-3 คลิปนะครับ คุณทำ 3D เป็นแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วง แล้วคุณก็อยู่ในขั้นที่สามารถทำงานอย่างน้อยทำงานส่งอาจารย์ได้แล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับกับ TheTrainingCafe ครับ